ครับกราบสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์วันนี้มาหา คุณลุงสนองสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไม่ได้เจอกันเป็นปีเนาะ
เออ
โอ้วันนี้มาจัดนกต่อสักหน่อยนะครับ วันนี้คุณลุง นะครับ อนุเคราะห์แบ่งนกต่อนี่เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ4ต่อเก่าๆเลยนะลุงที่เล่นอยู่ประจำเนาะ
ประจำให้ประจำ
อันนี้ก็ยังต่ออยู่นะครับ อันนี้วันนี้ผมขอยืมตัวก่อน วันนี้อย่าเพิ่งไป <laughs> เนาะอันนี้นกสายภูเขาเราเนาะนกต่อ อันนี้เฉลยก็ไม่ขาด 70-80 เนาะ 4 ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวคุณลุงเอา
เออไปละเออ มันตัวที่
มา จดกันให้ฟังหน่อย ตัวนี้อ่าง3 ถึง 5ตัวนี้ ริวแกมริวแกมมี2ตัวเนาะตัวนี้ที่ว่าเล่นอู้หลายคอนะครับ สวย มาเลยมา นี่นะ อ่างมันเป็นบางครั้งเนาะ นี่ครับเก๋าๆเลย นี่นะครับ นี่ โอ้ เสียงเล็กไปหากลางเนาะ
เล็กไปหากลาง
นกต่อนี่ไม่ต้องเอาเสียงใหญ่มากเนาะ
มา ตัวนี้เล็กหลายเยอะตัวเนี้ย
โอ้นั่นนกใหม่แก
นกไม้ยังไม่ได้ออกแค่เลย
โอ้แต่อายุมันได้แล้ว
อะไรอายุกบเลยละ
นี่นะครับเดี๋ยวคุณลุงเดี๋ยวเพิ่งเข้าไป
ตัวนี้แกมนี่มัน4 ปีแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้4 ปีเฉลยเท่าไหร่ตัวเนี้ย
อู้ทะเลน้ำ <laughs> เยอะเลย
100 ถึงไหม
ถึงแล้ว
ถึง100นะครับ ตัวนี้ริวแกมริวเยอะกว่ากุกหรือกุกเยอะกว่าริว
เลี้ยวยกก็คือ
อ๋อริวเยอะกว่ากุก
เลี้ยวมันเยอะเลี้ยวไปตั้งหน้าแล้วก็มากุกครั้งนึง
ตัวนี้ตัวที่ว่า เล่นล่าสุดเล่นประจำเนาะ
เออประจำ
ได้ที่ได้ตัวที่ว่าได้ลูกผสมมาตัวไหน
เออลูกส่งมาส่งตัวเนี่ยมาไวๆนี่นะ
อ๋อที่เขานกปล่อยมาแล้วมันมาติดพะเนียดว่างั้น
<laughs>
โอ้ตัวนี้มี ตัวนี้กุกเดียว
เดี๋ยว
มีคารมทุกตัวคุณลุงขัดหนุนครบ
นี่ แต่ได้ ขัดหนุนดีแต่เนี้ยมันจะนี่นก
นี่ครับ มีขาวข้างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่โอ้มีแต่นกงามๆรักษาหางดีมากนะครับ นกตัวนี้เพราะว่าพะเนียดลุงก็ค่อนข้างโตเนาะ
นก มีตัวนี้ตัวเดียวรักษาห่างไปได้ ตัวอ่างเนี้ย
แต่เล่นดี
เล่นดี รักษาห่างไปได้
อันนี้ปีนี้ได้ออกยังหรือออกตลอด
ออกตลอดนะออกตลอด
จับเฉลยมา
จับเลยมาเยอะ
ครับ
เออ
ตัวนั้นเฉลยประมาณเท่าไหร่ลุงตัวแรกอ่ะ
อู้ตัวนี้มาอยู่กับเขานี่ก็ได้50แล้วเป็น
หลายสิบ
60-70แล้วเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้อยู่เขาไม่นั่น
อยู่เขาอีก
นกกี่ปีนะครับ ตัวนี้ที่ว่าเล่นสายไฟได้
4 ปี
4 ปีอยู่กับลุง 60-70 ก็ไม่ได้เจอกันเป็นปีเนาะก็
อืม อืม เออไม่ได้เจอเป็นปีเนี้ย
นี่เรียวแกมเล่นสายไฟได้ตัวนี้เนาะ
มันเป็นมันเล็กแก เออ
เล่นสายไฟได้ต้นไม้ได้
ได้ต้นไม้ได้ดินได้
เลือกพุ่มเลือกอะไรไหม
ดินได้ไม่ต้องเรียกได้เออดินกระโจมก็ได้
ตัวเนี้ยเหรอครับต่อกระโจม อ๋อตอนอยู่กับเจ้า
แต่ก่อนเอาตอทรายอ่ะแล้วมันโตคืนอ่ะ
โอ้
แล้วมันดึง มันให้มันดึง
แต่ถ้าต่อกระโจมเล่นพอได้อยู่เนาะ
ดึงแล้วเอามาขึ้น เออพอได้อยู่
เราก็ไม่ว่าเก่งมากเพราะว่าเรานกเป็นนกสายป่าโดยตรงเนาะ
เออใส่ปลา
เพราะว่าเราส่วนมากเล่นพะเนียดนะครับนี่
พันเนี้ย
ตัวนี้มีอ่างเป็นบางครั้งใช่ไหมลุง
บางครั้งบางครั้ง
อ๋อแต่ถ้ามีบางทีก็3บางทีก็5เลย
บางทีก็3 กับ 5ค่ะถ้าขึ้นอ่างแล้วมันหนีมันบ่ได้อะเข้ากลับมานะเนาะ
ถ้าออกอ่างแล้วคือเสร็จ
เสร็จมันเลย
ตัวนี้ริวแก้มที่ว่า
เลือกแก
เล่นประจำ นี่นะครับดู อันนี้เป็นนกโทนแดงเนาะ ตัวนี้เฉลยเท่าไหร่แล้วนะคุณลุง100 กว่า
100 กว่าคุณได้ตัวเนี้ย
โอ้ตัวนั้น
มาอยู่กับเขานี่ก็ได้หลายเยอะแล้วเด็ก
ตัวนั้นอยู่กับลุง60-70แต่อยู่กับเขาก็ไม่รู้เท่าไหร่
ไม่รู้เท่าไหร่ละ
ตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้นกลุงเองไหมหรือ
ตัวนี้ก็ นกนี่ที่เอาจงไว้ตัวนึงนั่นเลยเนี่ย
อ๋อตั้งแต่นู่นแล้วลุงฝึกเองเฉลยเท่าไหร่ละอยู่กับลุงเนี่ย
ที่จงไว้ ปี อู้เยอะแล้วเฉลยก็เยอะปันเฉลยไป มันก็เยอะ
ประมาณ
60-70นะอีได้แล้วล่ะ
โอเค
มัน
อ่ะตัวนี้คุณลุงต่อเองแล้วรู้ใจเนาะนกตัวนี้
ครบ รู้ใจมัน
ปากเบาดีไหมครับนกชุดนี้
ดี มันบ้านไอ้นี่จากต้นนะมันถ้ามันนั่นขึ้นมามันก็เอาเลย
แย่ขึ้นหันหลังให้มันก็เอาเลยเนาะ
หันหลังก็เอาเลย นกไปเพิ่นเบิ้ง
<laughs> นี่นะครับตัวนี้หนึ่งกูกตัวนี้ริวแก้มนะครับใครสนใจนะครับ นี่นะครับตัวนี้เสียงเล็กหองๆเนาะคารมขัดหนุนครบนะคุณลุง
ครบตัวเนี้ยตัวนี้ครบ
เวลานกเข้าเราออกจากวงในวงนอกดีวงในเหนียว
ดีเหนียวเหนียวตัวเนี้ยมันเป็นนกที่
นี่นะครับ นกกี่ปีตัวนี้
มันตัวเล็ก ตัวเล็กกว่าเขา
ดูมีปีกขาวนะครับ นี่นะครับสวย
มันเป็นตัวเล็กกว่าเขาแต่มันม่านอ่ะ
หมานนกหมาน
มันม่านมันเป็นยังไงห่างมันก็หัดตัวน้อยๆแต่มันสู้
เอานกเป็นเอานกเป็นแล้วก็หมาน
เอานกเป็น แต่มันสู้นกกันบ่มีหนีนก
ถ้านกไม่ดีอยู่ไม่ได้เนาะถ้านกไม่ดีอยู่ไม่ได้ <laughs> นะครับนี่สามต่อจวดๆเลยเนาะคุณลุงเนาะวันนี้ก็ อุปการะให้ FC ไปเล่นเนาะของดีๆเนาะถ้าไม่ดีเราก็คือไม่ให้ไป
เออ
เสียชื่อเสียงเราเนาะ
เสียซื้อเสียซื้อมันต้องเอาไปคันบดีก็ให้เอาคืนมาไหม
เนาะ เดี๋ยว เพราะว่าเราจะได้
อืม
อุดหนุนกันตลอดเนาะถ้ามีนกดีๆ
เออ คันถ้าบดีก็เอาคืนมาไหมไม่เป็นอย่าง
นะครับ
รับประกัน
รับประกันนะครับนี่อันนี้คือให้จากใจ
<laughs> เออ เอามาคืนได้เอามาเปลี่ยนได้
ให้จากใจเนาะคุณลุงเนาะ
เออ เอามาเปลี่ยนได้ ถ้ามันว่าบดีบ่เอานกเอามาเปลี่ยนเลี้ยงเอาตัวเลย
นี่ไหมครับคือเราให้
ให้มันเลี้ยงตัวเอามันมีเยอะ
มีเยอะแต่อันนี้ก็คือ
ชอบตัวไหนก็เอาตัวได้เลย
อันนี้คือหลักๆเนาะ
เออ
คือที่ว่าหัวกะทิเลยนะครับ
เออ
คุณลุง อันนี้ก็เป็นนกสายภูเขาเราเนาะ
อืม
ตัวนู้นอะไรนะลุง
นี่ขอมาจากบันติ้วอ่ะ
อันนี้เป็นนกสามกุกเหรอ
เออ มันเป็นตาม
เดี๋ยวคุณอันนี้ตัวนี้คุณลุงว่าจะยังไม่แบ่งเดี๋ยวลองจีบดูก่อน
เออ
<laughs> สามกุกเสียงใหญ่เหรอลุงสามเต็มไหมหรือ
มันก็ เต็ม
ไม่มีสองเลยใช่ไหมหรือ
มันก็มีสองมีสามมันบ่หัน
อ๋อ ขึ้นสอง
ขึ้นสามสามสามมาบางทีก็สองเออบางทีก็สองสามเออ
มีสอง นกป่ามันอย่างนี้แหละเนาะแต่เสียงใหญ่นะครับ
เอาไว้นกต่อ มันเอาไว้
ดู นกกี่ปีแล้วตัวนี้ลุง
เขามาอยู่กับเขาหัน2 ปี3 ปีแล้วไปซื้อเขามา
อยู่กับลุงได้ต่อไหม
ไปครั้งเดียว
ได้ไหม
ได้
ได้อยากโต
ไอ้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
เอาไปครั้งเดียวแล้วก็บอไปมันเป็น
ยานอีเหลียว
ได้แล้ว พอมันตาย
<laughs> นะครับนี่ นกคุณลุงสนองนะครับไม่ได้เจอกันเป็นปีกว่าแล้วเนาะลุงเนาะ เดี๋ยวผมเอาจดคูให้ดู เอามาตรงนี้ นะครับ เสียงใหญ่ผมได้ยินมันคูแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวคุณลุงแบ่งเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปนะครับน่าจะยังไม่แบ่งตัวนี้เป็นเสียงใหญ่นกต่อ เก็บไว้ฟังนะครับ เสียงใหญ่โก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 กเลย นกป่าเนาะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไร นะครับ นี่ถ้าท่านใดสนใจนกต่อนะครับ มี ตัวแรกนี้ ริวแก้มตัวนี้เล่นสายไฟได้นะครับ ตอนอยู่กับเจ้าของเก่าเขาเล่นกระโจมลุงอยู่กับลุงลุงไม่ได้เล่นเนาะกระโจมเล่นแต่พะเนียด
บอกมาเลยเรื่องกระโจม
เออเอา รักษาหางดีทุกตัวนะลุงเนาะ แล้วนกนี่คือพร้อมเล่นไหมคึกจัดเลย เพราะว่ามันถ่ายขนเต็มแล้วเนาะลุงไล่
เต็มแล้ว
ผมโทรมาบอกลุงมาถามลุงว่าลุงไล่เคาะสนิมให้แล้ว ไม่ได้เคาะก็เล่นประจำเลยนะลุงเนาะ
เล่นประจำเล่นประจำเลยนะ
เออ นี่นะครับไอตัวนี้ นี่ตัวหมานตัวหมาน <laughs> ใครสนใจตัวนี้ก็หลิวแกมหลิวเยอะกว่ากุกตัวนี้แหละครับ เหมือน
ตัวนี้ก็ริ้วแกม
หลิวเยอะกว่ากุกหรือกุก
เออเออ
เหมือนกัน
ไปบางทีไปตั้งเป็น7 ค่ำได้ค่ำแล้วมันจะค่อยมา
กุก
กุกนึงเออกุกเออแล้วแต่อารมณ์มันแล้วแต่อารมณ์มัน
อ๋อแล้วแต่อารมณ์มันเหมือนกันแต่ก็เป็นหลิวเฟืองว่างั้นเถอะ
เสียงมันเป็นเรื่องเสียง
หลิวเฟืองสองตัว
อืม
ตัวนี้หนึ่งกุกคูอ่าง
เออ เออ
อ่างเป็นบางโอ้ตัวนี้ ที่คุณลุงไม่แบ่งผมตอนนั้นเนาะ
เออจงไว้ตัวนึงไว้ให้นกต่อไง
เพราะว่ามาเอาไปหมดเลยตอนนั้นเหลือนกฝึกไว้ตัวเดียวนะครับตัวนี้
เออ เออ นกฝึกไว้ตัวเดียวนะอย่างตัวนี้นะก็ใช้แบบนี้ตลอดอ่ะ
เออก็เลยเอาไว้วันนี้ก็ แบ่งให้
ค่าจากใดก็แบ่งครับบรรยะให้กับบรรยะขั้น
FC เนาะ
<laughs> ถ้าบุดีก็เอาคืนมาได้นะ
<laughs> ว่าก็ นะครับนี่นะครับรับประกัน
เออเอาคืนมา ถ้ามาหั่นมาก็เอา
โอ้ไม่มีคืนนะครับรุ่นนี้
กลัวมันกลัวไปแล้วมันก็ย้ายมัน
<laughs> เออ มันก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามันก็ใช้เวลาหน่อยเนาะนกเพราะว่านกเป็นนกเจ้าของเดียวก็พูดงี้เถอะนกพวกนี้นะครับ
อืม เออ
นี่นะครับดูครับเก๋าๆเลย เสียงเล็กเสียงกลางนะครับนกต่อนะครับ เก๋าๆนะครับ นกโอ้ตัวนี้คูยาวมาแล้ว เห็นว่านกหมานะครับ นกคูยาวนะครับ นะครับ โอ้มันได้ของดีแล้วครับพี่น้องวันนี้ใครไวก็คนนั้นนะครับผม เนี่ยครับนกมันมีหนักมีเบามันอ่อยเป็นนะครับนกเก่าแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมเห็นที่แรกมาหัวสักจริงดิง <laughs> เนี่ยตัวนี้นกแก่คู่นะครับราหูอมจันทร์นะครับตัวนี้ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะจัดตัวนี้ด้วยนกใหม่แกว่าคูอ่างนุนอ่างนะครับตัวนี้อ่างผมเห็นนะสองคำนี่โอ้มีแต่เสียงดีๆทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นนกใหม่ที่ยังไม่ได้ฝึกเนาะ
เออ
แต่อายุระดับเกือบ2 ปีละ
บ่ถึง 2 ปี
มาถึงตัวไหนตัวนี้ถึงไหมลุง
เออตัวนี้มันเป็นนกสองสามกุกกันเลยเหรอ
อ๋อสามกุกเสียงใหญ่
เสียงใหญ่
เออ
ตัวนี้มันนกได้
เอา
นก
นะครับ
ได้6 เดือน7 เดือนนี่แหละเนี่ยอายุโตมา
อ๋อ
มันไม่ได้
ที่ว่าหนุนอ่างด้วยใช่ไหมลุง
เออหนุนอ่างอ่างมันหนุนอ่าง
หนุนอ่างเวลามันปล่อยคารมเนาะ
อืม
แต่ขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วจะไม่ได้ออกจากเทีย
เดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวจัดไปนะครับ นี่ตัวนี้เสียงหองดีเสียงควงดีนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นนกแก่เรียก สไตล์แก่เรียก อ่อยเป็นนะครับ ตัวนั้นหลิ่วเหรอลุง หลิ่วตันหรือหลิ่วเฟือง
ตัวไหน
ตัวคอเลิกน่ะ
มันเป็นคล้ายกับลิ่วโฮกอ่ะ
โอ้
มันขึ้นมาอกโอ
แล้วมีกุกไหม ไม่มีเลย
บ่มีเนี่ย ยังไม่ได้ยินอย่างเงี้ย
แต่โดนอีแล้วนะเหรอลุง
โดนนกกระปูดเนี่ยมันยอมเนี่ย
โอ้ย เสียดายจัง
เอาห้อยไปตรงนี้
ผมว่าแล้วนกดีๆ นะครับเนี่ย ตัวเนี้ยหลิ่วนะครับ อ๋อ มีกุกแล้วลุง ไม่หลิ่ว
มันเฮ็ดกุกแด้ มัน
เนี่ยครับ นกอ่าง
บ่แม่น มันมีกุกบางครั้ง
โอ้ ได้ของดีครับ มาค่าย
เอาไว้ที่ห้อยไปอย่างเงี้ย บ่ได้อยู่บ้านอยู่วันนั้นนะ
อ่างสองคำ นกฝึกต่อ แต่อายุยังไม่ถึงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจัดไปไว้เข้าค่ายไว้ อันนู้นก็นก โซนนกฝึกใช่ไหมครับลุง
เออ ก็ต่อกันเลยไปนี่นะ มันได้อายุกกแค่ 6 เดือน 7 เดือนนี่นะ
นี่อ่างสองคำ เสมอต้นเสมอปลายเนาะตัวนี้
แล้วมัน
เนี่ยครับ อันนี้มันไอ้พวกนกต่อนี่มันเก๋าแล้วเนาะ มันมีหนักมีเบาเนาะ ถ้าผมสังเกตดูนะครับ
อันนกไม้กับนกเก่ามันคือกัน
เนี่ยอ่าง
เสียงหนึ่งไปป่าเสียงหนึ่ง
โอ้ย ได้ของดีแล้วครับพี่น้อง หนุนอ่างนะครับวันนี้
6 เดือน 7 เดือนแล้ว
เดี๋ยวผมเจอเสียงใหญ่ๆ อยู่ตรงนู้น อันนู้นก็เสียงใหญ่เนาะ ตัวไหนเสียงใหญ่
ตัวนี้
ที่ว่ากระดิกปีกอยู่ใช่ไหม
เออ มันเป็นสองกุก
เนี่ยตัวนี้ใช่ไหมลุง ใช่ไหม หรือตัวริมนู้น
ตัวริม ตัวนี้ก็เสียงใหญ่
เดี๋ยวลุงอย่าเพิ่งเข้าไป ให้ผมฟังกัน เนี่ย ตัวไหน ตัวนี้
เออ
ตัวไหนเสียงไปกว่ากัน ลั่นบ้านเลย ตัวนู้นติ ตัวนี้จะกุก
สอง
สองเหมือนกัน
สองเหมือนกัน
สองเต็มบ่
สองเต็ม แต่มันเวลา
โอ้ กระดิกปีกทั้งคู่เลยเนาะ
มันกำลังขึ้นไง
โอ้ นกมันชนปีแล้วเนาะ ตัวนี้ที่ว่าอะไรนะลุง ตัวนี้ก็อ่างเนี่ย
อ่าง แต่มันเป็น นี่เป็น
เทพพนม
เทพพนมอะ
เออ แต่มันยกบ้างไม่ยกบ้างเนาะ
เออ มันเบา
นู่นนะครับ โอ้ย เอา ใครสนใจนกต่อมีสี่ตัว โอ้ มันคูมันก็เสียงไปอยู่เนาะ กลางๆ เนาะ นี่ตัวนี้ เจ้าอ่างยังเงียบอยู่เลย <laughs> คูยกเดียว นี่ นู่นนะครับ ตัวนั้นแก่คู ตัวนี้ก็แก่คู เป็นนกภูเขาแท้ เพชรบูรณ์เราเนาะ รับประกันเลยเนี่ยครับ เก๋าๆ เจ้าอ่างนี่อาจจะไว้ให้คุณลุงเล่นก่อนหรือยังไม่แน่ใจ แต่ลุงไปเล่นมาล่าสุดนี่ได้ไหม
ได้ ได้
โอ้ ได้เยอะ <laughs> แต่นกมันเจ้าของเดียว มันเห็นผมแปลกหน้า มันยังไม่เก๋ามากเนาะ
บ่เก๋า บ่เก๋า
แต่ไปป่า
กายเนี่ย
เออ ไปป่านี่เอา
เออ ไปป่ามันก็ถึง
เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งหลิ่วแกม ตัวที่สองหลิ่วแกม เออ คุณลุง
ไประยะมันเสียตัวเนี้ย
ใช่นะ คุณลุงบอกตรงๆ อ้าว ตัวนี้เก็บ งั้น แต่ได้ยินมันคูแล้ว เดี๋ยวมารอบหน้า
ก็เพราะว่า
ไม่เป็นไร
ห่วงไว้ได้
คุณลุงห่วงนะ รู้นะ เห็นนกไม่ขันนี่ นั่นเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เอาที่ลุงให้นะครับ นี่ก็คือเก๋าๆ แล้วครับ พี่น้องสามตัวนี้ เอา ทีแรกว่าจะเอาสี่ตัวไว้ให้คุณลุงเล่นสักตัวนะครับ เดี๋ยวจะจัดนกใหม่ไป เสียงใหญ่นะครับ เสียงใหญ่ได้ยินเรียกเจ้าพุทโธด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ผมก็จะปิดคลิปไว้กับคุณลุงเพียงแค่นี้นะครับ ดู ดูนะครับ นกเก่าๆ หางสวยมากนะครับ
ไม่ได้เล่นหรอก มันเป็นนกที่มัน
แต่ไอ้พวกนี้นี่รับประกันเลยนะลุงเนาะ
เออ รับประกันเลยนะ
โอเค คุณลุงเดี๋ยวปิดคลิปก่อน วันนี้ก็ขอบคุณ FC เนาะ ครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ นี่ ดูตัวนี้ ขาวโจ๊ะโบ๊ะ <laughs> นะครับ เป็นด่างป่าเนาะคุณลุงเนาะ
ด่างป่า
เออ เขาเรียกอะไร ราหูอมจันทร์เนาะ
เออ ราหูอมจันทร์
ครับ ก็ขอขอบคุณคุณลุงมากๆ ครับ คุณลุงวันนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ นกเขาใหญ่เพชรบูรณ์เรา นี่เซียนใหญ่ดูนกเต็มบ้านไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ดู อ่ะ โอเคครับ 70 ตัว โอ้
70 ตัวที่ได้นะครับ เลยวันนี้นะ
เออ
ก็แบ่งออกไป
แบ่งเข้าไปนะ ไม่ได้ว่าเอาไว้หมดเนาะ ตัวไม่ดีก็ปล่อยเนาะ
ปล่อย
อ่ะ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ที่จับไปเลยนะ เขาก็มาแบ่งเอาไป
คุณลุงสนองนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขอคัดนกก่อนนะครับ